หนุ่ม กรรชัยเตรียมฟ้องเคสแรก เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรมากความสามารถ และได้หมดความอดทนจ่อฟ้องอีกรายสำหรับพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ที่ได้ออกมาลั่นว่าเคสนี้อาจจะเป็นเคสแรกที่เจ้าตัวดำเนินคดี หลังโดนคลินิกแพทย์แห่งหนึ่งอ้างชื่อประกอบข้อมูล เรื่องหินศิลาวิเศษ รักษาได้ทุกอย่าง จนมีคนสูญเงินหลายล้าน โดยหมอคนนี้อ้างว่าได้รับการติดต่อจากหนุ่ม กรรชัย หากรักษาให้หาย 10 คน จะให้มาออกรายการโหนกระแส งานนี้พิธีกรคนดังได้ออกมาพูดถึงกรณีนี้ว่า ตั้งแต่เกิดมา ผมไม่เคยฟ้องใครเลยนะ ไม่เคยไปแจ้งความ เคสนี้อาจจะเป็นเคสแรก เพราะอันนี้อ้างชื่อที่ผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องด้วย แล้วทำให้คนอื่นเชื่อ เพราะฉะนั้นเอาชื่อผมไปอ้างแบบนี้ คือมันไม่ใช่การรักษาสิทธิ์ตัวผมแล้ว มันควรที่จะรักษาสิทธิ์คนอื่นด้วย ตอนนี้ผมมีการปรึกษาทางทนายแล้ว เดี๋ยวคงจะต้องมีการดำเนินการเหมือนกัน ผมไม่เคยนะ นี่อาจจะเป็นครั้งแรกเลย เพราะมันไม่ถูก เรารู้จักกันตอนไหน และเรื่องแบบนี้ผมไม่ทำอยู่แล้ว เอามาออกและรักษาได้ด้วยหินอันนี้มันไม่ใช่ 10 คนจะให้มาออกรายการ แล้วบอกว่าเขาตามงานอยู่ คำว่าเขาคือใคร คือผมนะ เหมือนเป็นเจ้าของคลินิกเลย งั้นผมต้องเอามาให้คุณบ้างแล้ว อันนี้ทำให้คนอื่นเขาเชื่อ เอาชื่อไปอ้างคนอื่น เขาไม่เกี่ยวด้วย ไม่ต้องหลายคนหรอก แค่คนเดียวที่เชื่อไป ผมก็มีส่วนไปพูดคุยกับทางนี้ และเขาเชื่อไปแล้วอย่างนั้น แล้วไปรักษา อันนี้ผมกับเขายืนยันไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หรือถ้าอยากรู้จักแวะมาที่โหนกระแสได้ แต่ผมไม่แน่ใจนะ มาคุยๆอาจมีตำรวจมาหา ผมไม่รู้นะ บอกไว้ก่อน ขอขอบคุณข้อมูลจาก verynewsonline.com ขอบคุณค่ะ